ข่าวดีที่สุดในรอบปีนี้สำหรับพี่น้องชาวสวนทุเรียนอินทรีย์3เกลอเวิลด์แพลนท์เรามีการส่งตัวอย่างทุเรียนอินทรีย์ล็อตพิเศษ ไปให้ลูกค้าจีนได้ทดลองชิม และล่าสุดครับ ผลตอบรับกลับมาแล้ว และมันไม่ใช่แค่คำว่าผ่าน แต่มันคือปรากฏการณ์ที่ทำให้วงการทุเรียนต้องสั่นสะเทือน ทันทีที่ทุเรียนถึงมือได้แกะเปลือกและได้ลิ้มรสทางสังจีนตอบกลับมาด้วยข้อความที่ทำเอาคนทำสวนหายเหนื่อย จากคำบอกเล่าที่ฟังแล้วตื่นเต้นมากๆ เนื้อแบบนี้ สีสวยแบบนี้ เม็ดลีบแบบนี้ เปลือกบางแบบนี้ และความเป็นอินทรีย์แบบนี้ ฟันธงมาเลยครับว่าลูกค้าจีนซื้อไม่อั้น ย้ำนะครับว่าไม่อั้น และที่สำคัญที่สุดคือ ราคาทุเรียนปีหน้าก็จะไม่เป็นแบบเดิมแน่นอน จากผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ชุด3เกลอเวิลด์แพลนของเรานั่นเอง ปีหน้าทองคำสีเหลืองจะกลับมาผงาดยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ